สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ เมื่อเช้านี้ได้คุยกับพี่อิสระนะครับ เห็น สนใจเกี่ยวกับเรื่องไม้ล้อมตอนแรกผมก็เข้าใจว่าอ๋อจะซื้อเป็นต้นไม้ใหญ่มาปลูกเลยก็ได้แจ้งราคาไปบอกว่า ต้นประมาณ 10,000 กว่าบาทนะครับ10,000 กว่าบาท ประมาณ10,000 กว่าบาทแต่ว่า พอคุยไปคุยมาแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าพี่อิสระเนี่ยเพิ่นอยากจะให้ลุงนะฮะไปล้อม ต้นคูณ ต้นคูณก็ออกจะออกดอกสี หลายสีสีขาวก็มีสีเหลืองก็มีนะครับมีหลายแบบ ต้นคูณสัก10ต้นนำมาปลูกในบริเวณด้านหน้านะฮะ เนี่ย FC ถ้าปลูกสัก10ต้นเนี่ยผมว่าจะร่มรื่นมากเลย นะฮะจะร่มรื่นมากเลยเพราะว่าอย่างที่เห็นเห็นไหมครับนี่แค่ต้นเดียวนะ FC ประมาณ บ่าย 3 โมงเนี่ยตรงนี้ก็เริ่มร่มแล้วเห็นไหมครับ เริ่มร่มรื่นแล้ว ถ้ามีสัก10ต้นนะฮะตามจุดต่างๆเนี่ยพอบ่าย 2บ่าย 3เนี่ยคนก็อยู่ข้างล่างเนี่ยจะร่มรื่นมาก อย่าง FC มาดูตรงที่ผมปลูกตรงนี้ต้นคูณ อันนี้ปลูกแค่2ต้นนะฮะปลูกแค่2ต้นแต่ว่าเรากะระยะไว้ว่าพอตอนเย็นมาปุ๊บเห็นไหมครับ FC เนี่ย พอตอนเย็นมาประมาณสัก บ่าย 3 โมงเนี่ยตรงนี้ก็เริ่มเป็นร่มแล้ว เห็นเงาไหมครับ เงาตรงนี้เนี่ยประมาณบ่าย 2เนี่ยก็อยู่ตรงที่ ฐานพระแล้วนะครับ ต่อไปก็บริเวณนี้ก็จะร่มรื่นมากขึ้นเพราะมีต้นไม้ มาปลูกนะครับมาปลูก ด้านหน้าพอปลูกก็จะร่มรื่นนะฮะ ตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นนะครับ
ล้อมมาขนาดเนี้ยพอรู้ราคาไหม
ต้นคูณต้นสนานนี้ประมาณอยู่ที่ ผมว่าน่าจะ 15,000
15,000เหรอ
15,000 15,000หรือ 20,000นี่แหละ
เออ
ใช่
ต้นคูณนะ
ครับ
โอ้
แต่ต้นนี้ผมซื้อมา
อันนี้ต้นคูณเหรอ
ไม่ใช่อันนี้ต้น ประดู่
อ๋อต้องมาดู
ต้นประดู่
มันจะแพงกว่าไหมอ่ะ
ประดู่ ต้นนี้ถ้าร้านค้าก็จะประมาณที่ 20,000 กว่า
อ๋อเหรอเฮ้ยต้นประดู่มันน่าจะแพงกว่าต้นคูณไหมอ่ะ
นะครับ
หรือว่ายังไง
ผมว่า ไม่แน่ใจต้องไปถามที่ร้านอีกรอบนึง
ต้นคูณมันน่าจะถูกกว่าไหมอ่ะ
ฮะ
เออ
แต่ต้นละ 8,000 ก็มีถ้า 8,000 น่ะผมว่ามันจะไซส์ประมาณด้านหลัง
อ๋อมันต้องดูไซส์ใช่ไหม
ต้องดูไซส์ดูรอบวง แต่ผมว่า
อ๋ออ๋อ
ถ้าไซส์เท่านั้นน่ะพอดีเพราะว่าพอเขาโตเนี่ยรากเขาจะได้เยอะขึ้นแต่นี่คือมันต้อง
อ๋อ
ค้ำเยอะ
อืม
ตอนนั้นน่ะไซส์นั้นพอดี
ครับ
เนี่ยฮะ
เพราะ
ไซส์ข้างหน้า
ว่าลุงเขาอยากไปล้อมเอาแถวแถวหมู่บ้านนี้เขาบอกเงี้ยนะ
ถ้าล้อม
ไม่รู้จะมีให้ล้อมไหม
ถ้าล้อมเนี่ย
ล้อมเอง
ต้นน่ะไม่แพง
ครับ
ไม่ถึงประมาณ1,000 2,000น่ะ
อ๋อ
แต่ทีนี้เนี่ยเราต้องมีรถไปตักแค่นั้นเอง
เออ ก็ต้องมีค่าบรรทุก
ใช่ค่าบรรทุกผมว่าล้อมเองอ่ะดี
ล้อมเองดีกว่า
ล้อมเองดีถ้าเรารู้จักคนที่เขาจะ
อ๋อ
เอาออก
รวมเบ็ดเสร็จถึง5,000ไหมรวมยกด้วยรวมบรรทุกรวมขุดรวมอะไรมาด้วยอ่ะ
ถ้าไปทำเองผมว่าถ้าไซส์ไม่ใหญ่นะ
ครับ
ไม่น่าจะถึง
ไม่น่าจะถึงใช่ไหมงั้นก็เราก็ตีไว้ที่5,000
อืม ใช่
เนาะ
ใช่เราต้องไปดูเอง
เพราะว่าต้องให้พ่อใหญ่พลไปทำเองอ่ะ
ครับ
พ่อใหญ่พลต้องไปทำเองเพราะไม่งั้นก็เป็นหมื่นใช่ไหม
เป็นหมื่น
โอ้
ผมว่าถ้าเราเคยทำอย่างเงี้ยเราเคยทำเราพอรู้
อันนี้ อันนี้พี่เหน่งปลูกกี่เม็ด กว้าง5 เมตร6 เมตร
กว้างตัวไหนครับ
นั่นแหละกว้างระหว่างต้นต้นหาต้นเนี่ย
5 เมตรครับประมาณ 5เมตร
5 เมตรใช่ไหม
ใช่5 เมตร
อ๋อ ถ้าตรงนู้นเราก็ปลูกก็5 เมตรก็โอเคเนาะ
ใช่
ปลูก5 เมตรกำลังสวยเนาะ แต่ว่าฝั่งนี้มันไม่มีเสาไฟมันก็โอเคนะมันได้นะ ใช่ไหม
ได้ได้ได้
มันไม่มีเสาไฟ
ผมว่า ต้นไม้ประมาณไซส์นั่นเอาเรียงเลย
เนาะ
4 เมตรต้น4 เมตรต้น4 เมตรต้นจะเรียงไปเลย
เดี๋ยวลองไปเช็คราคากับไอ้ร้านก่อนว่ามันราคาระหว่างราคาร้านกับราคาล้อมเองอะมันราคาจะต่างกันเยอะขนาดไหนเนาะ
เออ ครับ ใช่ แล้วก็มีต้นประธานสักหนึ่งต้น
ตัวใหญ่อะเหรอ
ต้นใหญ่ต้นประธานต้องมีต้นประธานสักหนึ่งต้น <laughs>
หรือว่าจะไปขุดเอาที่บ้านดี
เดินเดินเข้าไปอีกนิดนึง โอเค ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผม ศาลามาแล้ว FC ว้าว อู้สีตัดกันสวยมากเลยอ่ะ
ร้อยแล้ว
ดูนะ FC เนี่ยด้านหน้าองค์ปู่พอดี
พอดีเลยเนาะพี่เหน่งตั้งบนลานปูนพอดีเลย
ครับพอดีเป๊ะเลยใช่ไหม เหมือนเตรียมมาไว้แล้ว
ใช่ยังก็เตรียมเอาไว้เนี่ย
เตรียมเอาไว้เลย
แล้วล็อกเลิกสวยงามแล้วก็ลานจอด
นี่ โอ้โห อลังการ
อันละใบนะครับ
สุดยอด สุดยอด นี่ฮะผมเตรียมไว้แล้ว
คันนั้น40ไม่เดี๋ยวก่อนมาค่อยลง
อะไรนะ18
ไปลงอาหารก่อน
ไปเดี๋ยวพาไป แม่อุตส่าห์วิ่งไปเรียก
โอ้โห
ยายพาเขามากินก๋วยเตี๋ยวหน่อย
รอพี่ๆเขาจะแวะเข้ามา
เพราะว่าที่ใช้ยายเนี่ยยายสวยที่สุด
เข้าพอดีเลยด้านหน้าแม่ดาก็มาทำความสะอาดให้นะครับช่วงนี้
เอาหญ้าออกให้หมดแต่ว่า
ครับ
เพิ่งทำเมื่อวานนี้เนาะ
อืม ใช่ ตัวนั้นแม่ดาก็มาทำใช่ไหม
ค่ะตรงนั้นก็ทำแล้วก็หว่านดอกไม้เสร็จแล้วค่ะ
ผมเห็นหญ้าออก แม่ดาก็มาเคลียร์แล้ว
จำได้ไหมวันนั้นเรามารีวิว
อะไรอีก อะไรอีก
จำได้ไหมว่าวันนั้นเรามารีวิวว่า ถ้ามีศาลาก็คือผมอาจจะเป็นคนที่มารีวิวว่าเออตรงนี้เอาไว้ศาลาแล้วศาลหลัง
อ่า ใช่ใช่ใช่
ไว้หน้าองค์ปู่
พ่อปู่ก็เลยจัดสรรเลย
แล้ว องค์ปู่ก็เลยเอามาให้เลย
อืม
ก็เนี่ยพี่เหน่งครับเป็นคนมารีวิวว่าถ้าเป็นเหมือนกับ
ครับ
ทำไว้รอเลย
ผมคิดตั้งแต่แรกแล้วว่าตรงนี้เนี่ยต่อไปเนี่ยต้องได้วางศาลา
อืม
เพราะว่าอยู่ด้านหน้าพ่อปู่พอดี
เพราะว่าหลังจากที่วันนั้นอ่ะที่พี่เหน่งพูดอ่ะ
อ่า
เขาก็มีโครงการหาศาลามาวางเลยนะ
ปุ๊บเลยเนรมิตมาทันทีเลย
ใช่
นี่นะฮะ ศาลาของพี่อิสระมาแล้วนะครับ สวยเนาะดูตัดกับ เข้ากับปู่พอดีเลย สีเด่นมาก
มายังเป็นสีขาวหมดเลย
ใช่นี่ FC ดูนะ FC ดูนะฮะ
แล้วเราก็จะเอาหญ้าออกนะคะแล้วก็จะปลูกดอกไม้
สี
แล้ววันนี้ค่ะ เอาหญ้าออกก็จะปลูกดอกไม้ตรงนี้ก็จะสวยมาก
ยังไม่ได้ลงใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ได้ลงใช่ไหมครับ
ดอกไม้เหรอ
ไอศาลา
อ๋อยังค่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
ขอกินข้าวก่อน
เพราะว่า คนที่จะยกลงก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อ๋อเอาแรงก่อน
ค่ะเอาแรงก่อนค่ะ
เอาแรงก่อน
เพราะว่าเวลาก็จะ3 โมงแล้วเนาะ
ครับ อ่ะให้ดูศาลา สีสวยเนาะธีมเดียวกันเนี่ยเราไปดูใกล้ๆเดี๋ยวไป เนี่ยฮะ FC ดูนะฮะ ใครชอบเลขอะไรก็เอานะฮะ
เอาเลย
นะฮะ
สวยมากค่ะสลาใช่ค่ะ
1849 7067โอ้มีแต่เลขดีๆนะเนี่ย
มากดไลค์แล้วจ้าศาลาสวยมาก
414
FC บอกศาลาสวยมาก
4140บวกกันเป็น9นะ FC นี่ <laughs> นี่
4140 นะคะ 7067
บวกกันเป็น 9
1849 เลขทะเบียนรถนะคะ เลขทะเบียนรถตัวนี้ก็ยังไม่ได้ลงนะคะ ก็คือให้เขาไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือให้พวกเราลงคลิปก่อน
ให้พวกเราลงคลิปก่อนค่ะ
ลงคลิปแรกก่อน
แล้วพวกเราถึงจะได้ต่อคลิปใหม่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ
ฟองละ20 บาท
เอาไปทำอะไรกินไหม
ตำกระท้อน
ทำกระท้อน มันกินกับแจ่วได้ไหม
น่าจะกินได้นะ
วันนี้พาน้องเมย์มาช้อปปิ้ง
มาซื้อของกินนะคะที่คุณหมอบอกว่าให้ลดน้ำตาลลงก็เลยคิดว่า ลดน้ำตาลลงพวก เมย์จะมาซื้ออะไรบ้างเนาะวันนี้ก็เลยมาซื้ออย่างเช่น พวกน้ำพวกโกโก้ เมย์จะชอบโอวัลตินอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พวกนั้นมันมีน้ำตาลใช่ไหมคะเมย์ก็เลยคิดว่าซื้อผงโกโก้แยกไปเลย
อืม
อันเนี้ยเขาเขียนว่ามันไม่มีน้ำตาล แล้วเราก็ เอาอันเนี้ยที่มันเป็นชูคราโลสอะค่ะวัตถุแทนน้ำตาล แล้วเราก็ไปใส่กับพวกนมแพะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะไม่เราก็เหมือนกับเราไม่ได้กินพวกน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็พวกแบบบางทีเมย์เหมือนแพ้ท้องอะไม่ค่อยอยากกินข้าว ก็เลยมาซื้อพวก โจ๊กข้าวไรซ์เบอร์รี่อะไรอย่างงี้ กับโจ๊กข้าวโอ๊ตเนาะ เอาไปเผื่อไว้นะคะเผื่ออยากซดเป็นแบบซุป คือรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยอยากข้าวช่วงแพ้ท้องนะเป็นช่วงเย็นนะคะ ก็เลยมาลองซื้อพวกซุปเห็ดกับซุปข้าวโพดไป ก็ดูน้ำตาลแล้วน้ำตาลก็น้อยอยู่2 กรัมเอง ของโรซ่านะ จริงๆมันจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งแต่ว่าที่นี่ไม่มีขายนะคะ แล้วก็มาซื้อพวก ข้าวกล้องค่ะ พวกขนมปังโฮลวีตนะคะ เอาไว้กินเหมือนกับระหว่างมื้อที่เราหิวแต่เราไม่ได้รู้สึกหิวที่จะอยากกินข้าวขนาดนั้นเนาะ แล้วก็ซื้อพวก เป็นพวกมันม่วงกรอบๆเอาไว้กินเล่นนะคะ เพราะว่าน้ำตาลมันน้อย แล้วก็ ซื้อปลาร้าแบบ low sugar ไปด้วยของแม่เหรียญ แล้วก็มีสาหร่ายนะคะ คือพยายามหา เนื่องด้วยเมย์อะหิวบ่อย พอหิวปุ๊บ มันอยากอะไรอยู่กับใกล้ๆมันก็อยากจะเอามากินเนาะ แต่ว่าส่วนมากน้ำตาลจะเยอะ น้ำตาลจะสูง ก็เลยต้องมาหาอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากกินจุกจิกแบบที่มันน้ำตาลน้อยหรือแทบจะไม่มีน้ำตาลเลยค่ะ
อืม ประมาณนี้นะ
วันนี้ก็ได้ประมาณนี้